ถ้าเร็วกว่านี้ไม่ได้มันจะพัง
อ๋อ
เขาจะมีเหมือนเกียร์ มันจะมีเกียร์ทด
โอ้
ให้นักโทษไงเขาทำเนี่ยทำเป็นหลังคากั้นไว้
อ๋อ
ไม่ให้ใครมา โยนของหรือว่าเอาโดรนเอาอะไรมาส่งของให้ คนในเรือนจำอะของผิดกฎหมายอะ
ป้า
เลยแล้ว
ปากช่องเลยแล้วเมื่อกี้บ่ทันค่าย ทางไปทางนี้เป็นเขาใหญ่ปะ
ใช่ขึ้นตรงนี้ก็ได้
อ๋อ อ๋อนี่ปากช่องเลี้ยวซ้ายเขาใหญ่ไป
เนี่ยวนขึ้นไปบนนั้นวนมันจะอยู่ขวามือเขาใหญ่
ซื้อ อ๋อเขาใหญ่จะอยู่ขวามือแล้วทางนี้ไปปากช่องแม่นบ่
ใช่
เนาะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ กับทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคน คลิปนี้ก็จะ ถ่ายมันอย่างกังหันลมเนาะที่เขาเฮ็ด
อืม
เป็น
ไฟฟ้าปั่นเป็นพลังงานไฟฟ้า
พลังงานไฟฟ้าเนาะเขาใหญ่ได้ยินแต่ชื่อแต่มื้อนี้จะได้เห็นเนาะเขาใหญ่
ยังไม่เห็นไม่ได้ขึ้นไปต้องเข้าไปอีก40 กิโลจากปากช่อง
อ่า อ่ะ อ๋อแต่ว่า
ไม่ได้แวะเข้าไป
ถ้าแวะเข้าไปจะเป็นเขาใหญ่ใช่ไหมบ่
ใช่ใช่
อ๋อ นี่โรงแรมเขาใหญ่โอ้สวย
อืม
แต่ผู้ใดไทย ว้าดถนนสุดลูกหูลูกตาแล้วก็จะมีกังหันลมทางข้างหน้าเนาะ
เดี๋ยวอีกไปอีกข้างหน้าเดี๋ยวจะเจอ
อ๋อเดี๋ยวหยุดก่อน ป้าดถนน ตะสะออน แล้วทางฝั่งคุณกับแม่น เขาให้เลนนี่แม่น
วันนี้วิ่งไปทางนี้อันนู้นก็วิ่งสวนมาทางนี้อยู่คนละฝั่ง
อ๋อคนละฝั่งแล้วก็อยู่ข้างกลางนี่แม่น
เป็น
ต้นไม้สักเนาะ
ใช่
อยู่ประเทศไทยนี่เขาปลูกไม้สัก ตามถนนหนทางนี่หลายๆตั้งแต่
อืม
มา
ภาคเหนือ
ภาคเหนือเชียงราย แล้วมาภาคใต้ก็มี อู้อันนั้น
ของประดับบ้านหินกาบ
หินกาบ
หินเป็นแผ่น
แต่ว่ามันบ่เฮ็ดมือ พอท่ายนะมัน
ๆนี่ไงถ่ายทั้งหลังเนี่ย
อ๋อทางฝั่งนี้ก็มีทุกคน
อันนี้เป็นแกะสลักหิน
อันนี้เขาเอิ้นว่าแกะสลักหินเอาไปประดับเฮือน
ใช่
อ๋อ
เป็นพระพุทธรูปเป็น
ว้าว
ธรรมจักร
เนี่ย
พระเจ้านั่นนะเห็นไหม
อ๋อ นี่ทุกคนโอ้โหสวยอ่ะ
พระเจ้า
หนักมือจับกล้องอันนี้ และเป็นหินที่เขาแบบมาแกะสลักไว้บ่
หินจากภูเขาแถวนี้แหละ
โอ้ ประเทศไทยมีสิ่งที่ล้ำค่าหลายนะ อันนั้นคือหญ้า โอ้ทางขวามือเป็นดอย ทางหน้าว่าจะเป็นดอยอีก
มีแต่ภูเขายิ่งเมื่อก่อนน่ะเขาเรียกว่าดงพญาไฟแถวเนี้ย
ดงพญาไฟ
ใช่คนที่ผ่านแถวเนี้ยไม่ค่อยจะรอดหรอกเป็นไข้ป่าตายหมด
ก็เป็น
ที่ ได้ดูเรื่องนายฮ้อยทมิฬไหม
เบิ้งเบิ้ง
นั่นแหละที่เขาต้อนควายต้อนวัวมาที่จะมาขายสระบุรีที่เขาผ่านเนี่ย
อ๋อ
ดงพญาไฟนี่แต่เขาเปลี่ยนให้เป็นมงคลกลายเป็นดงพญาเย็น
อ๋อ
คือเทือกเขาดงพญาเย็นแถวเนี้ยเมื่อก่อนเขาเรียกดงพญาไฟ เพราะว่ามันเป็นป่าทึบ มียุงมีอะไรเยอะคนก็เป็นไข้มาลาเรียเป็นอะไรผ่านป่าเนี่ย
อ๋อ ที่เขาแสดง
ก็จะเสียชีวิตหมด
เขาแสดงหนังอัน
นายฮ้อยทมิฬ
นายฮ้อยทมิฬ ที่ค่ายควายแล้วก็ไป
ใช่
แล้วก็ไปเจออัน
โจรปล้น
โจรแล้วก็เจอผี
ผีป่านี่แหละดงพญาไฟนี่แหละ
อ๋อ เนาะ หากะฮู้ทุกคน โอ้ เมื่อก่อนได้เบิ่งอยู่แต่อยู่ในโทรทัศน์ มาเบิ่งแต่ได้เบิ่งแต่อยู่ในทีวี
เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะ
โอ้
เพราะว่าต้องรีบไปเดี๋ยวมัน จะสาย
อ๋อ
เดี๋ยวขากลับค่อยวิ่งข้างล่าง
อ๋อ จะขึ้นมอเตอร์เวย์
ใช่
จะอยากเบิ่งเด้มอเตอร์เวย์เป็นแนวใดมอเตอร์เวย์
ก็เหมือนทางด่วนนั่นแหละในกรุงเทพนั่นแหละ แต่มัน จะไม่มีจุดตัดถนนไงมันจะวิ่งยาว นี่ไงเขาขายผลไม้น้อยหนา
ขายผลไม้ สบายเนาะทางฝั่งไทยมันแล่นไปทางใดก็ทางนั้นเนาะ
ใช่
อ๋อ ขับรถ
ถ้าช่วงเทศกาลก็ไม่พอวิ่ง
ปาดปานนั่นพุ่น
รถติด หัวอยู่เชียงอยู่หนองคายท้ายอยู่กรุงเทพ
โอ้
รถนะ
ปาด
เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เนี่ย
คนไทยรวยเนาะมีรถแบบเต็มถนนขนาดถนนหนทางกว้างปานนี้ยัง มาเต็มโอ้
คนละคันละคันไง
ปา สะออนเด้ ข้อยเลยอยากมีได้จักหนึ่งคันรถ
มีลูกสามสี่คนก็สามสี่คันนะกลับบ้านนะ
อ๋อ
เราจะเข้ามอเตอร์เวย์แล้ว มอเตอร์เวย์ M6
มอเตอร์เวย์ M6 เนาะ
ใช่
เปิด มอเตอร์เวย์ M6
บางปะอินนครราชสีมาแล้วเขาจะต่อไปนู่นแหละถึงหนองคายนู่นแหละ
ชั่วคราว อ๋อ
คราวนี้เสร็จเขาก็ต่อไปขอนแก่นก็เหมือนรถไฟความเร็วสูงนั่นแหละ
แล้วจะอันถ่ายอหย่าง กังหันลมหัน
เดี๋ยวก็มองเห็น
อ๋อ ถ้าฮอตละบอกเลยเด้อ
เนี่ยเข้ามอเตอร์เวย์ก่อนแล้วก็จะผ่านลำเขื่อนลำตะคอง
อ๋อ เขา
ตอนนี้เข้าฟรียังไม่เก็บตังค์
อะ เข้ามอเตอร์เวย์นี่เขาเก็บตังค์เหรอ
เก็บตังค์ดิ
อ๋อ
มันยังไม่เต็มระบบไหมเขาก็เลยไม่เก็บ
อันนี้นะเขา อ๋ออันนี้นะเขาเอิ้นว่ามอเตอร์เวย์ค่ะ
ใช่
ถนนมอเตอร์เวย์เนาะ
มอเตอร์เวย์ M6
มอเตอร์เวย์ M6
มันจะมี M82 นู่นไปทาง นั่นน่ะที่
เป็นอย่างคือต้อง M6 M12
มันก็สายใครสายมันไง
อ๋อ
ไม่งั้น มันชื่อมันก็จะแยกไม่ถูกไง
อ๋อคิดว่าซ้ายนี่จะง่ายกว่า
M9 M7 ก็ไปชลบุรีไง ไปพัทยานั่นนะ
อ๋อจะเป็นแบบนั้น
9ก็กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก
อ๋อ
ฝั่งมีฝั่งตะวันตกอีก แล้วก็มีบ้านแพ้ว
อ๋ออันนี้เนาะเขาเอิ้นว่า
บ้านแพ้ว M82
ทางหน้าเป็นภูเขา แต่ว่าถนนนี่คือสุดสายตา
นู่น บ้านคนเขาทำไร่เห็นไหม
โอ้ทางนี้ก็เป็นบ้านคน คือยุโรปเลยเนาะ
คนรวยมันมาซื้อแล้วมันก็ทำฟาร์มมัน
อ๋อคือฝั่งยุโรปเลยทุกคน นี่ โอ้ เราก็เคยเห็น ครั้งหนึ่งในชีวิต ดีใจที่ได้มาเห็น เมื่อก่อนในเบิ่งแต่หนัง
อืม
เขาเอิ้นว่านางเอกอิหยังวะแสงโสมบ่
แสงโสม
แม่นอ่ะ
ทำไม
นั่งในฮ้อยอ่ะอิหยัง
อ๋อ
มะขาม
อืม ไอ้ นายฮ้อยทมิฬอ่ะ
ในฮ้อยทมิฬคือพระเอกแม่นบ่
ใช่ สรัญยู เธอคงไม่ได้ดูมั้งไอ้สรัญยูเป็นพระเอก ใครมาเป็นพระเอกต่อก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ มันมีหลายสร้างบ่อยไง
อ๋อ อ๋อทุกคนเห็นหยังบ่เห็นหยังบ่ทุกคน
ตอนกลางคืนไฟก็จะสว่างหมดไม่มีมืด
อ๋อ น่า
ก็ดูเสาไฟดิ
อ๋อเขาต่อไฟมัน
มีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีไฟนี้ด้วย
อ๋อ
ไฟ
แล้วอันอยู่ลุ่มอันนี้เด้อันแบบเป็นแถวเป็นแถวอันนี้เด้
อันนี้ไฟเนี่ยใช้ไฟฟ้า ต่อไปข้างหน้ามันจะมีโซลาร์เซลล์
อ๋อ นี่เขาปักหลักอันน้อยๆนี่นะ
ใช่
ปักหลักหน่อย
นั่นเขาที่มองเห็นเขาเรียกเขายายเที่ยงเห็นไหมที่เมื่อก่อน เขาจะมี เสาสัญญาณโทรทัศน์น่ะช่อง 5ช่อง 7ช่อง 3ก็จะมาเตือนสัญญาณที่นี่เห็นฟาร์มกังหันลมยัง
โอ้พุ่นโอ้
นี่แค่นิดเดียวนะถ้าเข้าไปที่สีคิ้วอ่ะ จะมีเป็น พันๆต้นเลย
ปาด
เป็นฟาร์มเลย
กังหันลม
อันนี้มันเป็นของการไฟฟ้าไงมัน ใส่ไปแค่นี้
อันนี้นะ
ถ้าของเอกชน
อันนี้นะคอยสงสัยนี่อันเขาปัก
นะ
ขาวๆอยู่ตามทางนี่นะ
ก็บอก ให้คนมองเห็นเวลากลางคืนมันจะสะท้อนแสงไงว่ามันเป็นไหลทาง
อ๋อ
จะได้ไม่ขับตกทาง
อ๋อแล้วก็อันตรงนี้แม่นไฟเยื้องทาง
ไฟแยงทางใช่
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นรั้วไม่ให้สัตว์ ให้วัวให้ควายเข้ามาเพราะว่ารถมันจะวิ่งเร็วมอเตอร์เวย์มันจะเข้ามาแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
กันสุนัขกันอะไร
ว้า
กันคนเข้ามา
นี่ก็คือความรู้ที่ได้รู้ใหม่ อันนี้ความรู้ใหม่ได้เนี่ย อยู่บนดอยท่านมีคืออัน
เสาส่งสัญญาณโทรทัศน์มันส่งมาจากกรุงเทพโลกมันโค้งใช่ไหม มันก็จะไม่ถึงก็ต้องมาทวนสัญญาณที่นี่ส่งไปอีกส่งไปที่
อ๋อ เหมือนมีบ้านคน
บ้านคนแต่อยู่นอกรั้ว
อ๋อ
เดี๋ยวทางซ้ายมือก็จะเป็นอ่างเขื่อนลำตะคองอะไรทางซ้ายมือ
ปาด กังหันลมสอง ห้าอันเห็นห้าอันแล้ว
อืม
โอ้ทุกคนเดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน
ตรงนี้มันมีน้อยมันต้องไปที่ฟาร์มของมันที่ของเอกชน
กังหันลม
กังหัน ผลิตพลังไฟฟ้าแรงลม
นี่เห็นน้อยหนึ่ง
อืม
โอ้โหถนน
นู่นเห็นเสาไหมรถไฟความเร็วสูงกำลังทำเสานู่นน่ะ
อ๋อพูนใกล้ๆพุ่นบ่เห็นทำบ่ซูมนะ
อืม
ซูมก็บ่เห็น เข้าไปอันเขาเฮ็ด ไฟอหย่าง
ไหน
ความเร็วสูงไปใส่
ทางรถไฟความเร็วสูงไปโคราช
เขาจะไปใส่
จากกรุงเทพไปโคราชแล้วจะต่อไปขอนแก่นแล้วต่อไปหนองคายอีก
อ๋อ โอ้จะไปฮอดลาวพุ่นบ่
ไปถึงนั่นแหละ
ป๊าดดีขนาดทาง
ไปถึงเวียงสวาทอะไรนั่นแหละคำสวาทนะ
อ๋ออันนี้เขา
แต่ตอนนี้มีรถ
สแตนเลสบ่นี่หั่นหรือว่าแก้ว
เป็นกันเสียงไง
อันนี้เขาเอิ้นว่ากันเสี่ยง
ใช่มันรบกวนชาวบ้านเขา
อ๋อเฮ็ดปานนี้
เวลารถมันวิ่ง สิ่งแวดล้อม นี่อยู่ทางซ้ายมือเขื่อนลำตะคอง
ซ้ายมือนี่เขื่อน
โน่นเป็นแถวแถวนู่นน่ะ
มันบ่เห็น
นู่นทางนู้นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
เสาที่เป็นขาวๆ
นั่นแหละรถไฟความเร็วสูงมัน
บ่เห็นแจ้งปานใด อันขาวๆเรียงกันหันแม่นบ่
ใช่เป็นเสาตอม่อของสะพานทางรถไฟความเร็วสูงแล้วมันจะเป็นมุดอุโมงค์
อ๋อ
ลอดลอดภูเขาเนี่ยเห็นไหม ภูเขาข้าง
เขาข้างหน้านี้จะเป็นอุโมงค์
ใช่จะเจาะทะลุภูเขาไปโผล่
อ๋อเขาจะเจาะอันนี้หั่น
เจาะแล้ว
เขาเจาะแล้วแต่ยังบ่แล้วเทื่อ
ใช่
อ๋อหั่น ยังว่าแม่นหยังขาวๆหั่นแท้มันนั่น
เสา
เสา
ทางรถไฟความเร็วสูง
อ๋อ อันนี้ก็กังหันลมเนี่ยเห็นแล้ว เมื่อกี้ก็ซูมแท้
เดี๋ยวมันก็จะโค้งเข้าไป
เห็นแจ้งบ่หั่น
อยู่ข้างล่างก็จะมองเห็นน้ำเขื่อนลำตะคองเนี่ยอยู่ติดภูเขานี่แหละ
อ๋อ งามอีหลี นี่
นี่เป็นไรไม่ต้องกลัวมีกล้องตลอดทางเห็นไหม
ความปลอดภัย อันไหนอันไหนกล้อง
กล้องนี่ไง โน่นข้างหน้าก็มี
ป๊าดมีกล้อง
ใช่
อันไหนอันไหนกล้องนี่อันนี้หมอ
นี่ไง ใช่
อันนี้กล้องตำรวจนะ
กล้อง CCTV ไง
โอ้
ไว้ดู
อ๋อ
เวลามีอะไรอะไรเขาก็จะเปิดดู
ป๊าดถูกเมืองไทยประเทศไทย
เนี่ยเธอลองมองครับ เห็นไหม นี่เห็นใกล้หรือยังแล้วก็จะมีรถไฟธรรมดาด้วยนะวิ่งเลาะเขาอะ
โอ้ โอ
รถไฟธรรมดา
้ มีเห็นนำ
ตอนนี้ใช้งานอยู่รถไฟธรรมดาอีกหน่อยก็จะมีรถไฟความเร็วสูง
โอ
นู้่นขาวๆนู่นน่ะที่เขาเจาะอุโมงค์อะ
โอ
ไกลๆนู่น
้ ภูเขาเขาเจาะอุโมงค์เข้าภูเขานี่เลยเนาะ
นู่นอยู่ข้างหน้านั่นภูเขาข้างหน้านั่น
นี่กังหันลม
นั่นแหละ ใช่ผลิตไฟฟ้า
แบบ ลมพัดซื่อๆสิ
ใช่ลมพัดมามันก็ปั่นไฟ
อ๋อ
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันไม่ต้องเปลืองอะไรก็ได้ไฟฟ้ามาใช้
อ๋อ กังหันลม
เห็นเล็กๆอย่างนี้อะยาวนะใบมันอ่ะ
ป๊าดเนาะ
70 กว่าเมตรนะ
โอ้โห70 เมตรพุ่น
ใช่ เขาขึ้นไปได้ยังไงน่ะ หืม
มันยังว่าเขาเฮ็ดอะไรขึ้นสัน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ฝากถามหน่อยเด้อเขาเฮ็ดอะไรอันกังหันลม
เขาไปไว้บนยอดภูเขาเลยนะ
ความสลาดของเขาเจ้า เขาเฮ็ดได้
นี่มันบังไงเนี่ยแหละเขื่อนลำตะคองอยู่ข้างๆนี่แหละ
แต่มันบังเนาะ
มันบัง barrier
barrier barrier เอ้ยถ้าบ่บัง barrier นี่ก็จะเห็นน้ำ
ถ้าวิ่งข้างล่างก็จะมองเห็น
อ๋อ
นี่จะมีถนนอยู่ข้างล่างเรานะถนนมิตรภาพอ่ะ
โอ้มีถนนป้าอันบนขาวๆมันเขาเจาะอุโมงค์เนาะ
นั่นแหละอุโมงค์ ใช่
โอ้
นี่เราจะวิ่งไป
น้
เราจะวิ่งไปชนกังหันลมแล้วข้างหน้าเนี่ย
ำทางนี้เป็นน้ำเลยพูดอันขาวๆอัน
เขื่อนลำตะคองไง
อันขาวๆอันเป็นอันเขาเจาะโอ้โหเจาะอุโมงค์แล้วนี่เป็นเขื่อนเป็นน้ำ
เขื่อนกักเก็บน้ำเขาเรียกเป็นอ่างเก็บน้ำแหละหรือว่าเขื่อน
อ่างเก็บน้ำเขื่อน เจาะอุโมงค์ทางพุ้นเนาะ
ใช่ ทะลุไปทางโน้น
ทะลุมาทางนี้แม่นบ่
เห็นไหมเขาขึ้นไปได้ยังไง
เขาเห็นเขา อันนั้นบ่ปิดแล้วอันนั้นน่ะ
อันนั้นน่าจะซ่อมแซมมั้ง
อ๋อมีแต่ซองใบนี่
สามดิ
ปกติ
มันตรงกับเสาเห็นไหมมันตรงกับเสา
แม่นเนาะเอ๊ะเมื่อกี้ปิ้นคือกันเมื่อกี้นะปิ้น เมื่อกี้กับปิ้นอันนี้นะ ปิ้นทาง
ถ้ามันไม่ตรงมันก็ไม่หมุนนะถ้ามันไม่ตรงลมอ่ะ
อ๋อ
มันต้องตรงลม
คนไทยเขาเฮ็ดได้แนวไหน
มันยังมีอยู่หลังเขาทางนู้นอีกฝั่งทางนู้นถ้าขามาจะมองเห็นไหมเธอดูถนนนั่นอีกอันนึงเห็นไหมที่เราอยู่ข้างบนมัน
ทุกคน ฝากถามเลยเด้อคนไทยเขาเฮ็ดแนวใดนี่เอา กังหันลมมาอยู่ไปไว้บนดอยบนเขาแล้วก็พัดเอากระแสไฟฟ้า
นี่อีกถนนอีกเส้นหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือถนนอีกเส้นหนึ่ง
ใช่นั่นคือมิตรภาพ ที่เราวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยอันอยู่ข้างล่าง
ถนนมิตรภาพ ไทย
ใช่เมื่อก่อนเขาจะใช้เส้นนี้แหละยังไม่มีมอเตอร์เวย์
อ๋อเขาเอิ้นว่าถนนมิตรภาพ
นะเขาเจาะ
ไทยไทยไทยอย่าง
ไทยอเมริกา
ไทยอเมริกา
นั่นคือที่เจาะอุโมงค์ขาวๆอ่ะเห็นไหม
อ๋อเห็นเห็นเห็นแต่ว่าอยู่ในกล้องไม่ค่อยเห็นแจ้งปานใด โอ้ งาม ทางอันนี้งามแท้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นน้ำยัง
เจาะอุโมงค์ เห็นเห็น
ไปน่ะจะมีทางรถไฟธรรมดาอยู่เลาะภูเขาอ่ะถ้า เรามาตรงอ่ะจะเห็นรถมันวิ่งเหมือนงูเลย
อันนี้เขาเอิ้นว่าเขื่อนน้ำตะคอง
เขื่อนลำตะคอง
เขื่อนลำตะคองพูดเห็นนั่น
ใช่
เห็นแล้วอันเศร้า เป็นต้นขาวๆอยู่ทางพุ้นน่ะนะ
อืม
โอ้บ่คิดบ่ฝันอยู่ประเทศไทยมีภูแบบนี้ทุกคน แหม ถนนสวยงาม
นู่นเห็นไหม
อันนี้ไปต่างจังหวัดนะเนี่ย
อยู่ริมทางโน้นก็มีอีกเห็นไหมเห็นแต่ใบมัน
นี่เห็น
เนี่ยเธอเห็นเครื่องมันไหม มองเล็กๆน่ะใหญ่กว่ารถ10 ล้อเดี๋ยวนั้นน่ะ
ฮะ
นั่นแหละมอเตอร์มันน่ะ
โอ
ไดนาโมมันน่ะ
้ ป๊าดปะนั่นพุ่น
ใช่
โอ้
นู่นเห็นเขื่อนลำคลองเห็นเขาเขียนไว้ไหม ขาวๆนู่นน่ะ
เห็นเห็น
เนี่ยเล็กๆนะมอเตอร์มันน่ะ
ป๊าดดูเบิ่งแต่
ใหญ่กว่าตู้คอนเทนเนอร์อีก
เบิ่งในนี้คือแต่
เหมือนเล็ก
น้อยน้อยแล้วก็ค่อยค่อยพัดเนาะ
ๆถ้าเร็วกว่านี้ไม่ได้มันจะพัง
ค่อยๆ อ๋อ
เขาจะมีเหมือนเกียร์ มันจะมีเกียร์ทด
โอ้ทุกคนเกิดมาก็เคยเห็น ป๊าดใหญ่แท้เนาะ
ใหญ่มาก สูงขึ้นไปก็ร้อยเป็นร้อยเมตรน่ะ
อ๋อ
แค่ใบมันก็70 กว่าเมตรแล้วเนี่ย ใบหนึ่งอ่ะจากแกนกลางมาน่ะ
คนไทยเขาเอามาไว้ใดแนวได้อย่างงงอันนี้แหละ เขาขึ้นเอาขึ้นไปหั่น ป๊าดความเก่ง ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
นี่ ปะสันเขื่อนมันอยู่ตรงนี้มันจะไหลไปช่องเขาสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
ฮอด
อำเภอสีคิ้วแล้ว
ฮอด อำเภอสีคิ้วนครราชสีมาจังหวัดเนาะ
ใช่ อันนี้จะคืออยู่เหนือดวงตา
ไอ้อย่างเหงือดวงตา
คิ้วไง
อ๋อ มันเป็นซื้อบ่
โน่นเห็นเขื่อน เขาเขียนไว้นะ
มัน อยู่ในกล้องบ่เห็นแจ้งปานใด ถนนนี่นะโอ้สวยงาม
ข้างหน้าถนนเขาจะทำหลังคาด้วยนะ
ฮะเขาเฮ็ดเพื่อหยังหลังคาอยู่ถนนแบบนี้หั่น
เขาไม่ได้ทำไว้กันแดดกันฝนเขาทำไว้กัน ข้างล่างมันจะเป็นเรือนจำรู้จักเรือนจำไหม
เรือนจำเป็นคุกเหรอ
ใช่เป็นคุก เขากลัวคนจะเอาของผิดกฎหมายมาโยนให้นักโทษไงเขาก็ทำเนี่ยทำเป็นหลังคากั้นไว้
อ๋อ อ๋อ
กั้นไว้ไม่ให้ใครมา โยนของหรือว่าเอาโดรนเอาอะไรมาส่งของให้ คนในเรือนจำอะของผิดกฎหมายอะ
ป๊าดทุกคน กะงึด
แล้วต่อไปข้างหน้าก็จะเจอ สะพานข้ามของรถไฟความเร็วสูงข้ามมอเตอร์เวย์
งามอีหลี
อืม
เขามุงหลังคาเนาะอันนี้ก็บ่ย้านเปียกฝนบ่ย้าน
อืม ไม่ใช่กันไง
แดดบ่ย้านฝนเด้ แม่นอยู่เขากั้นแต่ว่า ถ้าฝนตกก็
ก็ไม่เปียก
คือจะบ่เปียก ถ้าแดดก็บ่
อืม
อู้ยาวได้เนาะ
ยาวตอนแรกทำแค่นี้แล้วมาทำต่อสงสัยจะ ไม่พอมั้ง
อ๋อ
เพราะว่าเรือนจำมันใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเรือนจำเนี่ย
ตอนกลางคืนก็เขาใส่อัน
ไฟ
ไฟแสง
ไฟ นี่ไงไฟสองทาง
ส่อง
อืม
อ๋อ
ข้างหน้านะจะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟความเร็วสูงเห็นไหม น่ะน่ะน่ะข้างหน้าน่ะ
อ๋อ
มันจะข้ามไป
โอ้
นี่แหละทางรถไฟความเร็วสูง
ฮะ ป๊าด มาฮอดพี่แล้ว
อืม
แสดงว่ามีทั่วไทยเลยเนาะ
ใช่
ทางรถไฟความเร็วสูง อ๋อสุดยอดเมืองไทยประเทศไทย สุดยอด สุดยอดจริงๆ นี่แหละประเทศที่เจริญแล้ว เบิ่งแต่ถนนหนทางนี่แหละ เบิ่งแต่คุณภาพชีวิตของเขาเจ้านี่แหละ ประชาชนอยู่ดีกินดี โอ้ เดินทางสะดวกเนาะ
อีกหน่อยมาโคราช ก็ประมาณ2 ชั่วโมง จากกรุงเทพมา
อ๋อ ประหยัดเวลาอีกเนาะ
ใช่เราก็แวะปากช่องเที่ยวได้
ป๊า ดโถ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 
ต่อไปก็จะเป็นทางระดับพื้นดินแล้วไม่ใช่ยกระดับแล้ว
ตะเวนกะกำลังสิขึ้น
อืม
ไปฮอด หลายจังหวัดอยู่เนาะ
ไปจนถึงประเทศลาวนั่นแหละจากโคราชก็จะไปขอนแก่น ไอไปสารขอนแก่นสารคาม อุดร แล้วก็หนองคาย เหมือนประเทศเราไหม
ยังบ่เห็นเทื่อ ฝั่งทางนี้ มีป่ามีต้นไม้แล้วก็มี
ก็ทำไร่กันไง
บ้านคน
ใช่ทำไร่ข้าวโพดไร่มัน
ป๊าด
ปลูกข้าวก็มี
มึงสวนอันทางไปสวนเขายัง
อืม
คอนกรีตเลย
อืม
งึด
นี่ไงโซลาร์เซลล์
อันไหนแสงสว่าง
ไฟสองทางโซลาร์เซลล์เนี่ย
อ๋ออันนี้
อืม
สองทางโซลาร์เซลล์ตอนกลางคืนนี่คือสิงามสุดเลยเนาะ
ใช่
ว่ามีไฟเยื้องทางตอนกลางคืนอยู่ทางลุ่มก็มีอยู่เทิงก็มี ป๊าดอยู่ในรถเพิ่นก็ห้ามสูบยาทุกคน
อืม
ห้ามดูดบุหรี่ถ้าผู้ใดดูดปรับ 2,000 บาท ລົດບາງຄັນມີປັບຮอด 5,000 ພຸ້ນ ແລ້ວໃຜຈະຍັงไปกล้าสูบเนาะ บ่มีผู้ใดกล้าสูบนั่นนี่แหละเป็นการดี
มีชาวต่างชาติไง มันไม่รู้
ดีนะ เป็นการดีอ่ะ ที่แบบถ้าปฏิบัติได้อ่ะนะ เนาะ
ใช่
ให้ทุกคนเบิ่งถนน
ในร้านอาหารในอะไรก็อย่าไปสูบนะ
อ๋อในร้านอาหาร
ป้ายรถเมล์ก็สูบไม่ได้รถไฟฟ้าก็สูบไม่ได้
โอ้อันนี้คือประเทศไทยสิ่งที่เขาควรรู้
ถ้าเขาไม่เขียนว่าพื้นที่สูบบุหรี่ก็อย่าไปสูบ
อันนี้คือเราควรรู้ถ้าว่าเรามาประเทศไทยเนาะ บ่แม่นว่าบ่ให้สูบเนาะแต่ว่าต้องมีบ่อนเขาให้สูบ
มีเขาจะเขียนว่าพื้นที่สูบบุหรี่ในสนามบินในสถานีรถไฟ
อ๋อ
ในรถโดยสาร
อ๋อทุกคนคิดเห็นแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru Or เด้อถนนหนทางประเทศไทยเมืองไทยเป็นแนวใด ฝากทุกคนกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ Kru Or แด่เนาะกดติดตามช่องของ Kru orlada กดกระดิ่งเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ ให้ความรู้กันแบบนี้ตลอดไปเนาะทุกคน Kru Or ก็มาเที่ยวเบิ่งความสวยงามแต่ก็ได้ความรู้มาเพิ่มเติม คือกำไรชีวิตเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้ก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย